อยากพบลุงรงค์คนตลกที่มักจะพกมุกเฮฮา
อยากพบพี่เอไชยา
แล้วก็พี่ตั๊กลีลาคนนั้นน่ะ
วันนี้พวกพี่ต้องขอขอบคุณน้องๆด้วยนะ จากที่มาในรายการ
Masterkey วันนี้ หาฟังยากนะครับแบบนี้
ใช่
มาก
เชิญครับลำตัดสักท่อนหนึ่งครับ
มาวันนี้ Masterkey ดีใจ มาจนได้ไม่ผิดทาง Masterkey เขาใจกว้างไม่ใจแคบ อยากจะบอกให้น้องไม่ต้องประทับใจ
อ่ะมาชื่ออะไร
ชื่อนางสาวนุจรีศรีสุขค่ะ
ลุงจะบอกให้ฟังว่าหนูตีผิด
ทำไมอ่ะ
วิธีตีกลับที่ถูก
ใช่